สบายดีพี่น้อง มา มากระถิน
มาตำบักหุ่งมื้อนี้ กับผัดกอง
กระถิน
บ่แซ่บหยังนะตำบักหุ่ง
กับตำหุ่ง ตำตำหุ่งใส่พริก ป่นเลย
มักเผ็ดนะก็บ่เห็น ฮะ มันอยู่ซิเด้อวะ บ่เห็น อืม เขาเขาดู บ่ได้กินเลยมันกระถิน
เป็นหยัง
บ่ได้กิน
อืม
มันแก่บ่มีเนาะ เผ็ดว่ะ
<coughs> มือเป็นขี้สมนี่
เอ้ยน้ำกินจัง
แซ่บๆพี่น้อง ให้หน้าเรา
กินข้าวเยี่ยมรู้พันก่อน มันคือเผ็ดเดี๋ยว
พริกป่นเลยอืม จวดเลย อ่ะ
โอ้น้ำลายแตะเลย เอาผักบุ้งกินเนาะ
มีหยำที่คุณ มันบอม
มีวะ
อืม มี มันบอม
อืม อ้าวบ่เผ็ดเลย
เผ็ด
อืม อืม แรงครับก่อนเนาะ
มันบอม ก็ได้ ฮ้อนวับวับเว้ย
อืม
ได้ฮ้อนเลย
บักบงมันยอดเดียว
บ่มีผักบงน่ะ อืมฟังเขาตัดงา บ่กล้า
ก็เลย บ่ได้ยินเสียงปืนนะบ่
หึ
อืม เจาะ
มื้อเช้าบ่มัน แซว
ตั้งกล้องอย่างดี
อืม
อืม มา ใกล้หลายวะดิ
อืม
อืม
แต่ว่า
พอต้มอยู่บ่
โตบ่อืม
นี่ก็ต้มอื่นต้มไก่
ไก่ก็เป็นตากิน ยังตายอีกเลย
พอแล้วฮะ
อืม พอละ
กินอยู่ห่มมันกระถินเนี่ย กองกระถิน อืม คันกบหรือว่ามัน บ่เผ็ดเว้ย
มีลูกน้ำไหม กินน้ำแม่งเผ็ด อืม
ค้ำไปเก็บกันตา
มันยังจอดอันนั้นว่านนี่
จ้าหนึ่งวัน
โย่จ่าจริงมึงเจ็บหรอวะ แล้วมันเป็นผู้จอดวะ
ฮะ
ไอ้กองมันเป็นผู้จอด
ไอ้ก้องเป็นผู้จรเป็นผู้เบิ่ง
น้ำพอแล้ววะ ได้คำหนึ่งบง เอา มาดิ เปาะทางกัน
ไม่ล้างเลย กินธรรมชาติ
มีสารพิษนะเด้อ บ่ได้ใส่สารพิษ งานมากะทินี่ก็เด็ดงานแต่ปากใจปากถึง
อืม
ไปโลมันหายเมื่อยนะมากินอีก <laughs> เหนื่อยไหม
ตัดกล้วยสุกมากินมาเนี่ย
โอ้เป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ว่ากล้วยสุกใช่ปะ แล้วมากินเนอะ
ย้อน
แก้เผ็ดเนี่ย อืม สุดยอดสุดยอด
ตู้มา
มาแล้วปะ
ว่ามา
เราจะเอาเบี้ยพามาปุ๊นะ อืม
อืม
เจ้าเอาหาหมอ
อืม
กล้วยมันนี่เพชรบวายแล้วตำหุ่ง กล้วยสุกคาคือเลย อ่าหมดแล้วเฮ้ย